โอเคนะครับผมจะมาสาธิตการถอดนะครับผมถอดตัวนี้ออก เบาะนะ อันนี้ถอดเบาะหน้าถอดกันเป็นอยู่แล้วเนาะ อ่าเอากุญแจมาขันตรงนี้นะครับผมแล้วถอดเบาะซองเบาะนะครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ออก อ่าแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ขันตัวนี้อ่า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ทั้งหมดนี้จะอยู่สี่จุดนะครับผมของรถหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ เนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่า เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เราจะ ให้ช่างเขาไปยังไงเราจะเปลี่ยนแบตหรือว่าเราซื้อมาใส่เองก็ได้นะครับแต่ไปซื้อไปให้เขาดูให้มันตรงรุ่นนะเพราะตัวนี้น่าเป็นแบตเตอรี่ที่เปิดข้างนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดู อ่ะ พอขันตัวนี้ออกหมดแล้วนะครับผมให้ดึงตัวนี้เข้าหาตัวนะครับตัวนี้
อ่าแล้วอธิบายเพิ่มเติมนะครับผมก็คือเราขยับหน่อยนะครับ เนี่ยขยับให้สลัก ตรงด้านข้างเนี่ย มันค่อยๆออกมาเนาะเนี่ยขยับ นะครับ มันจะมีสลักตรงนี้ครับที่มันออกค่อนข้างยากแล้วก็เวลาใส่มันก็จะยากหน่อยแต่ตรงนี้ เนี่ย เนี่ยออกแล้ว นะครับกดท้ายหนึ่งแล้วดึงตรงนี้ดึงออกเลยตรงนี่นะ มันมีแค่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งตัวนะเนี่ยตรงเนี้ยพลาสติกเนี่ย อ่า แล้วก็ตรงนี้นี่นี่ตัวที่สอง แล้วก็ตัวนี้นะครับผมทั้งหมดมีอยู่สามจุดเนาะ อ่าแต่จุดกลางนี่มีสองล็อกนะครับผม ต้องถอยมาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ คือตัวนี้ผมจะอธิบายอย่างหนึ่งก็คือ แบตตัวเนี้ย ก็สามารถไปใช้กับ ตัวเวฟธรรมดาได้แต่ว่าเราต้องดูขั้วขั้วมันด้วยนะครับผมเพราะตัวนี้ผมลองไปใส่แล้วไอ้ตัวซื้อใหม่เนี่ยไปใส่เวฟไม่ได้เพราะเป็นขั้วยาวนะครับผมตรงแดงมันใส่ไม่ได้เนาะแต่ตัวนี้มันสามารถใส่ได้นะครับผมเนี่ยดูซ้ายมือ เนี่ยตรงขั้วแบตเนี่ย เราก็ใช้ไอ้ตรงเป็นอะไรนะสกไลนะหรือว่าไขควงนะครับผมแล้วขันออกนะครับผม ถ้าใครรู้เนี่ยก็ กดข้ามไปได้เลยนะครับผมบางทีผมก็ไม่ค่อยเห็นคนสอนรุ่นนี้นะครับผม วิธีเปิดแกะกรอบข้างวิธีขันน็อตอะไรเนี่ย ผมเลยทำดูนะครับผมเผื่อมีใครที่ ไม่เคยทำแล้ว ลองค้นหาคลิปเหมือนผมเนาะ อันนี้ผมเดาเอานะ ไม่มีใครสอนด้วยเวลาเปิดกาบข้าง เพราะรุ่นนี้ยังไม่มีใครเปลี่ยนแบตเองเลยนะ ถ้าไปก็มีให้ช่างนะครับผม อันนี้ผมก็เลยจะถอดให้ดูเลยนะเนี่ย เราขันออกมานะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาต ใช้เสียงพากย์นะผม เพราะว่าที่แรกผมคุยอยู่แต่ว่าตอนเช้านะไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะครับผม น้ำเสียงไม่ค่อยมีนะครับ ขันออกนะครับผม ทุกอย่างเรื่องไฟเนี่ย ผมเคยจบการไฟฟ้ามานะครับผมก็ปกติเราต้องขันขั้วลบออกก่อนนะครับผม แล้วขันขั้วบวกเนาะ อ่าแต่ตอนนี้ผมขันขั้วบวกออกก่อนนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิ ขันขั้วบวกก่อน แล้วก็ขันสายกาวนะครับผม เออ นี่ถูกต้องแล้วนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ยขันออกเมื่อกี้ ที่ผมเอาไขควงให้ดูตั้งแต่ไอ้ตรงสีดำอ่ะมันใช้ไม่ได้นะครับผม มันเล็กเกิน เลยใหญ่มากขันนะครับ พูดผิดพูดถูกอยู่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนเรื่องแบตเนี่ยเราก็ขยับสายออกไว้นึงเนี่ยปลดสายก่อนมันจะมีสายรัดแบตแบตเตอรี่อยู่นะครับผม แบตเตอรี่รุ่นนี้ทำมาดีอยู่นะ เพราะว่ามันใส่เข้าไปล็อกเนี่ยพอดีเลย มันเป็นฟองน้ำบีบอะแน่นเลยนะครับ เนี่ยไม่แน่นไหม ขนาดเอาตัวล็อกออกแล้วเนี่ย เวลาจะดึงออกมาแล้วก็ขยับหน่อยนะครับผม ค่อยๆขยับดึงๆออกมานะครับผม มันก็จะออกมาเองนะครับ ผมทำมือเดียวเนาะ ก็ไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ยดึงแบตเตอรี่ออกมานะครับ รุ่นนี้อาการที่มักจะเป็นบ่อยในกลุ่มเนาะ ก็คือแบตเตอรี่หมดนะครับผม สตาร์ทไม่ติดนะครับผม แล้วก็เวลาซื้อแบตเตอรี่มาใส่ใหม่เนี่ย กดสตาร์ทไม่มีเสียงเลยนะครับผม เพราะว่าอะไร เราต้องไปชาร์จก่อนนะครับผม ชาร์จไม่เต็มเลยนะผมถึงมาสตาร์ทได้เนาะ ผมลองซื้อมาแล้วก็เอาใหม่มาใส่เลยเนี่ย ร้านเขาบอกว่าใส่ได้นะครับผม ใส่ได้เลย แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับผม แต่มันสตาร์ทไม่ติดนะผมคิดว่าเป็นอย่างอื่น ที่จริงไม่ใช่ เป็นเพราะแบตเตอรี่เนี่ยครับ ไฟไม่ถึงนะครับ เราสตาร์ทไปเรื่อยปกตินี่จะเสียงอะไรสตาร์ทมันจะมีเสียงดังขึ้นใช่ไหมล่ะ แล้วเวลาเราสตาร์ทเนี่ย มันไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับผม อันนี้คือที่ผมใส่น็อตตัวเมียที่ให้ดูในมือเนี่ย ก็คือระวังมันมันหล่นหายนะครับผม มันจะขันยากหน่อยก็คือไอ้ตรงน็อตตัวเมียเนี่ยแหละนะครับผมกับแบตใหม่เนี่ยมันมันไม่ไม่เท่ากันนะ เนี่ยในเวลาใส่ทาที่เวลาใส่นะครับ ตอนนี้ก็คือผมจะติดไว้ก่อนนะ เอาเนี่ยเอาล็อกแรกเนี่ยใส่ไว้ก่อนนะครับผม เนี่ย ปิดไว้นะครับเผื่อลูกชายมาเล่นเนาะ นี่คือแบตเตอรี่ของเขานะครับผม นี่คือเอาออกมาให้ดูแล้วนะครับผม สาธิตวิธีการถอดเนาะ อันนี้ผมตอนที่ไปออกรถทีแรกอะใหม่ๆอะมันเกิดอาการแบตหมดเหมือนกันนะผมให้เขาเปลี่ยนแบตใหม่ให้ ผมเลยถามเขาวิธีถอดนะครับผมเขาถอดให้ดู พอดีจำได้ลางๆนะ ก็เลยลองมาถอดดูนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็ฝากติดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ